สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนวันนี้มาพบกับคุณครูดาวนะคะ วันนี้ครูดาวจะพาเด็กๆมาออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายของเด็กๆแข็งแรงค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะกระปี้กระเป๋ากันหรือยัง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วครูดาวก็พร้อมแล้วค่ะ เราไปออกกำลังกายกันเลยค่ะ
ตัวสั่นตัวสั่นตัวของเรานั้นมันสั่นพื้นสั่นพื้นสั่นสั่นที่สั่นที่พื้น เมื่อร่างกายเราสั่นไหวบ้านอากาศก็สั่นไหวโอ้มันคือแผ่นดินไหวก้มลงให้เร็วไวเอามือกุมหัวเอาไว้และมุดเข้าไปหลบที่ใต้โต๊ะ ก้มลงให้ต่ำเอามือกุมหัวไว้ และมุดไปหลบใต้โต๊ะที่แข็งแรง เฮ้ยฝนตกฝนตกเทลงมาปะแปะฟ้าร้องฟ้าผ่าลมพายุเปรี้ยง เมื่อฝนเทลงมามีเสียงลมคำรามโอ้มันคือพายุฝนเข้าไปหลบอยู่ในบ้านอยู่ให้ห่างๆหน้าต่างและอย่าเพิ่งใช้โทรศัพท์ เราต้องระวังสิ่งของที่ปลิวไปมา อย่าสัมผัสเสาไฟหรือสายไฟฟ้า วู้พวกเราปลอดภัย
สนุกไหมคะเด็กๆครูดาวสนุกมากเลยนะคะ แล้วหวังว่าเด็กๆก็จะสนุกเหมือนกับครูดาวเลยเห็นไหมคะว่า เพลงที่เราเคลื่อนไหวไปเนี่ยเกี่ยวกับความปลอดภัยจากธรรมชาติทั้งนั้นเลยนะคะ เด็กๆค่ะวันนี้ครูดาวต้องลาเด็กๆไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย